ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ลุงช่างครับมีปัญหาน้ำซึมตามรูสกรูยึดกระเบื้องหลังคาผมซื้อสเปรย์ฉีดกันซึมก็ใช้ได้แต่มันอาจจะบางจุดถ้ามันฉีดไปแล้วมันยังไม่หมดมันก็อาจจะเป็นมีอันนึงถ้าถามลุงช่างนะแต่มันอาจจะไม่สวยนะแต่ลุงช่างว่าถ้าเป็นลุงช่างนะมัน work ไอ้เทปสีเงินที่เป็นกาวยืดๆอ่ะตัดแปะครอบลงไปเลยเพียงแต่มันไม่สวยนะถ้าเราติดเรื่องสวยก็ไอ้ตัวนี้อาจจะยุ่งหน่อยแต่ถ้าไม่ติดเรื่องสวยนะเป็นลุงช่างนะลุงช่างใช้อันเนี้ยเอาสเปรย์ฉีดเสร็จนะตัดเทปตัวเนี้ยแปะทับมันไปอีกทีนึงเอาชัวร์ๆไปเลยรับรองมันทนแน่เลยเพราะว่ามันเป็นกึ่งพวก PVC อยู่แล้วพวกผ้าใบอ่ะมันเหมือนแทบจะเป็นผ้าใบลองดูลุงช่างว่ามันก็น่าจะใช้ได้ลุงช่างครับสแลบข้างบ้านขนาด 2x3 เมตรทรุดครับแล้วจะเทพื้นทับโดยขยายพื้นที่ใหม่เป็น 8x3 ต้องมีตอม่อที่ขอบมุมพื้นที่แต่ไม่ได้ทำตอม่อใต้สแลบเดิมจะมีปัญหาอะไรไหมมันอยู่ที่ไอ้ 2x3 เนี่ยมันมีเข็มมีตอม่อรับหรือเปล่าถ้ามันมีเข็มมีตอม่อเนี่ยไอ้ที่คุณจะขยายเพิ่มคุณต้องแยกชิ้นออกจากกันโอเคไหมครับไอ้ตรงนี้คุณจะเสริมให้เข้าระดับคุณก็เสริมไปแล้วก็ที่คุณจะขยายเพิ่มเนี่ยก็ต้องกรีดแยกแล้วก็แค่เทมาชนแล้วก็ต้องเว้นจอยนะครับถึงคุณจะไปทำเข็มให้ไอ้ที่ชิ้นใหม่เนี่ยก็ต้องเว้นอยู่ดีครับเพราะมันคนละเวลาคนละเข็มกันยกเว้นไอ้ที่ 2x3 ของคุณเนี่ยที่บอกทรุดเนี่ยเป็นพื้นบนดินถ้าเป็นพื้นบนดินเนี่ยคุณปรับดินใหม่หมดเลยแล้วก็เทใหม่จะทุบไอ้นี่แล้วเอาออกหรือไม่ทุบก็ได้ฝังมันไว้อย่างนั้นก็ได้แล้วก็เทใหม่ได้เลยถ้าเป็นสลับบนดินเนี่ยค่อนข้างง่ายเป็นผืนใหม่ผืนเดียวเลยได้ถ้าอยากทำนะครับหรือจะตัดจอยสีแผ่นอะไรเงี้ยได้หมดแต่ถ้ามันมีโครงสร้างอยู่แล้วต้องแยกโครงสร้างนะครับสวัสดีครับลุงช่างขออนุญาตเรียนถามนะครับถ้าเรายื่นแบบขออนุญาตสร้างบ้านชั้นเดียวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วได้รับอนุญาตให้สร้างได้แล้วในระหว่างการก่อสร้างเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบบางส่วนแต่โครงสร้างทางวิศวกรรมจะได้ไหมครับอย่างนี้ครับตามกฎหมายเนี่ยเรามีสิทธิ์ขออนุญาตกี่ครั้งก็ได้เรายื่นขออนุญาตไปแล้วได้ใบอนุญาตแล้วระหว่างสร้างเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านเราก็ทำแบบเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่ตามที่เราอยากได้เสร็จแล้วเราก็ไปขออนุญาตได้ครับโดยใบอนุญาตเดิมก็ยังมีอยู่นะเสร็จแล้วเขาก็เรียกว่าไปขออนุญาตดัดแปลงอาคารบนใบอนุญาตเดิมเดี๋ยวพอไอ้ตัวนี้เขาตรวจสอบเสร็จเราก็ได้อนุญาตใบใหม่อ.1 ใบใหม่ออกมาคุณจะทำ100 ครั้งก็ได้เขาไม่มีข้อห้ามข้อบังคับเขาแค่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงไปจากแบบที่คุณได้รับอนุญาตคุณต้องแจ้งใหม่ไม่งั้นเขามาตรวจแล้วจะกลายเป็นว่าคุณสร้างผิดแบบนะครับงั้นข้อแรกทำได้หมดนะครับแต่หมายว่าต้องทำถูกต้องตามข้อกฎหมายระยะร่นก็ยังต้องได้ต้องมีวิศวกรคือต้องทำเอกสารขออนุญาตใหม่หมดเลยอะนึกออกไหมมีแบบอีก5ชุด3ชุดแล้วก็ต้องทำมีวิศวกรสถาปนิกเซ็นก็ต้องเซ็นใหม่อันนี้คือค่าใช้จ่ายถ้าถามลุงช่างก็คือมันต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นคือพวกแบบหรือคนที่เซ็นเขาก็เซ็นครั้งที่แล้วเขาจบไปแล้วเขาก็อาจจะคิดสตังค์คุณเพิ่มแต่ถ้าคุณให้อยากให้สบายใจแล้วถูกต้องคุณต้องยื่นและก็ยื่นได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ สวัสดีค่ะลุงช่างติดตามลุงช่างมาสัญญาหนูกำลังสร้างบ้านรบกวนลุงช่างช่วยแนะนำในการทำสัญญาจ้างแบบเหมารวมด้วยค่ะหนูดูแลทำบ้านคนเดียวไม่มีความรู้สัญญาจ้างแบบเหมารวมอ่ะจริงๆที่เราทำเนี่ยกันทั่วไปเนี่ยคือสัญญาจ้างแบบเหมารวมนะหรือภาษาอังกฤษเรียกล่ำซำนะครับไม่ใช่แบบวัดปริมาณที่เรานึกว่าเราไม่รู้หรอกเราเรียกว่าอะไรแต่จริงๆเนี่ยสัญญาที่เราทำกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นสัญญาเหมารวมทีนี้มันก็จะขึ้นกับความละเอียดของแบบกับเอกสารแนบสัญญาถ้ายิ่งแบบละเอียดนะครับรายเอกสารข้อตกลงต่างๆละเอียดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะรัดกุมนะลุงช่างคำแนะนำก็คือพยายามให้แบบหรือข้อตกลงที่คุยกันตอนต่อรองเนี่ยเขียนออกมาอย่าตกลงปากเปล่าเช่นเปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนไอ้นั่นเขาทำตรงนี้เพิ่มให้ฉันทำตรงนั้นเพิ่มให้ฉันตรงนี้รวมแล้วอย่าแค่พูดนะครับแล้วให้เขาบอกว่าไม่มีปัญหาครับพี่เดี๋ยวผมทำให้ราคานี้จบไม่จบครับเขียนใช้ปากกากระดาษเนี่ยครับเขียนแล้วก็แค่ระบุว่าอันนี้เซ็นชื่อ2คนแล้วก็ระบุแค่ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาแนบไปเลยคุณจะมีกี่ใบก็ได้เป็นแนบเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเขียนออกมานะครับแล้วก็กฎหมายก็ไม่บังคับว่าคุณต้องไปพิมพ์เพิ่มอะไรคุณลายมือคุณเขียนน่ะอะไรก็ตามที่มันพิสูจน์ได้ศาลเขารับเป็นเอกสารหมดนะครับในทางกฎหมายเพราะนั้นพยายามทำรายละเอียดให้เยอะที่สุดอะไรตกลงอะไรที่เป็นวาจาเขียนลงไปลุงช่างทาวน์โฮมด้านหลังกว้างแค่ 1.5 เมตรทำเคาน์เตอร์พอได้ไหมครับถ้าเป็นผมนะ 1.5 เมตรเนี่ยผมก็ทำเคาน์เตอร์บนดินนี่แหละแล้วก็อย่าไปเกาะกับบ้านนะครับมันจะทรุดบ้างอะไรบ้างไม่ต้องลงเข็มลงเข็มหรอกผมก็เทปูนหนาๆหน่อยให้มันทรุดได้อะพูดกันตรงๆอ่ะเหมือนทำโต๊ะโต๊ะหนึ่งอ่ะนะฮะแล้วอย่าไปเกาะกับผนังบ้านไปเกาะเดี๋ยวมันไปดึงปูนฉาบแตกเพราะมันมีที่แค่นั้นเองถ้าเราแยกออกจากกันแล้วเราเข้าใจยอมรับให้มันขยับได้อาจจะทรุดบ้างอะไรบ้างหรือถ้าไม่อยากทรุดตรงเคาน์เตอร์ก็ให้ช่างไปซื้อเข็มสั้นๆเมตร2เมตรมาขยมขยมหน่อยนะครับรับ4ตัว6ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็เทพื้นแล้วก็ก่อขึ้นมาให้มันทรุดลงเท่าๆกันแต่หลักการคือไม่เกาะกับผนังตัวบ้านควรจะไปอยู่อีกด้านหนึ่งถ้าถามลุงช่างนะฟิตไปอยู่ทางด้านรั้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาอยู่ทางด้านเนี้ยอย่าไปเผลอฝากกับผนังบ้านมันแหกแน่นอนนะครับ